กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่าทาสสึเอ๊ะไม่ใช่หน้านี้สิอันนี้ ปึ๊บ Tutasu's Fruit เป็นเกมแนววันพีซที่ กูไม่เคยเห็นผลปีศาจแนวเนี้ยตอนที่เราไปดูแรกๆก็แหละน่าจะเป็นเหมือนเกมทั่วไป แต่เรามาดูด้านล่างตรง description เกมนี้เวลตันอยู่ที่300ใช่ไหมเรายังโอเคเข้าใจอยู่แต่ผลเกมนี้คือโฟกะเซพาร่าโฟโกเกโรมัสสะและแมกมาแมกมาโอเคกูเข้าใจได้ผลลาวาแล้วผลอื่นอะโฟโก เกโร มัสสะ ฮึผลอะไรครับเนี่ยซึ่งเราก็ไม่รู้เราก็เลยต้องมาเล่นเนาะโอเคซึ่งมาแล้วเขาให้เราวิ่งมา tutorial แต่กูไม่มันต้องมาเนาะไม่กูจะไม่มา กูจะวิ่งอย่างรวดเร็วแล้วทันใจมาหามอนเลยแล้วมอนมันอยู่ไหน mission File the mission อันนี้ใช่ไหมโอเค อ่ะฮะต่อไปให้ฆ่า Defense Bandit เหรอโอเคเก็บมาแล้วก็ Bandit มันอยู่ไหนอ้าวเฮ้ยเพื่อน เพื่อนมึงล้มเป็นตัวตุ่นเลยมึงแล้วก็ Bandit อยู่ตรงนู้นแล้วก็วิ่งไปตรงนู้น ฟึบแล้วก็ต่อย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 โอ้ยมันทำ damage กูแรงเหมือนกันนะเนี่ยต่อยต่อยต่อยกูตี15มันตี2เห็นไหมมันแรงมากนะเว้ยต่อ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 ยแตก1แตก2ฟึบต่อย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 แตก3แตก4แตก5ครับผมโอเคแล้วเสร็จแล้วเราก็ level up โต แค่นี้ใช่ไหม2เวลอู้ ให้น้อยอยู่นะเนี่ยแต่ว่าโอเคเข้าใจได้ You can upgrade skill with it โอเคสามารถอัปเกรดได้ฉะนั้นเราจะอัปเกรดเป็นเลือด ใช่ฮะทุกคนต้องการเลือดฉะนั้นเราก็ต้องอัพเลือด อ๋อโอเคกูรู้แล้ววิธีหาผลปีศาจ จากที่กูลองหาผลปีศาจดูในละแวกในที่แบบไอ้นี่เนาะคือมันไม่มีที่ขายเว้ยมันมีแต่ที่แบบหาอย่างเดียวซึ่งมันก็จะประกาศด้านบนหัวเราเนาะโอ้โห เป็นแบบหายากนิดนึงเนาะหายากนิดนึงไม่ยากนิดอะไอ้เหี้ยยากโคตรเลยอะ ซึ่งการหาเนี่ยก็น่าจะตามต้นไม้เหมือนเกมวันพีซอื่นๆแหละเนาะ แต่ปัญหามันติดตรงที่ว่า เกมนี้มันมีกี่เกาะแล้ววะ จากที่กูลองสำรวจนะเว้ยลองเปิดนี้ไปปุ๊บ แล้วมาตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมนั่นคือเกาะหนึ่ง ซึ่งเราไม่รู้ว่า มันมีกี่เกาะเพราะว่าโอ้โหมันเจือจางมากไอ้เหี้ยมันเจือจางแบบ มันใช่เกาะป่าวะตรงนั้นอ่ะกูก็ไม่รู้ไงแต่ถ้าที่กูนับได้ก็คือ3เกาะมีตรงนี้1ตรงนั้น2ตรงนี้3ตรงนี้4สรุปกี่เกาะวะ4เกาะเหรอประมาณ4ถึง6เกาะประมาณนี้เนาะกูเดานะกูเดาย้ำก่อนกูเดาเพราะกูไม่เห็นจริงๆเว้ย ปึ๊บซึ่งระบบของระบบรับ quest ของเกมนี้ตอนแรกกูก็งงอยู่เนาะว่ามันให้รับแบบนี้มันจะง่ายไปเปล่าแต่พอลองมาดูจริงๆเว้ย ถ้าสมมติมึงรับ quest มาปุ๊บ แล้วมึงแตก เช่น มาตรงนี้ใช่ไหม มึงแตกปุ๊บ มาตีกูเลยเพื่อน ปึ๊บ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 ว่าชักช้าว่ะ กู reset ตัวก็ได้ ชักช้ากู reset ตัวก็ได้ เห็นอะไรนี่ไหม quest ทางซ้ายซ้ายแบบซ้ายมันจะหายไปเลย ซึ่งโอ้โหเป็นแบบคล้ายสตีวันพีซอะสตีวันพีซมึงฟังกันกี่วันอะ แต่สตีวันพีซมันไม่แบบเป็นไอ้นั่นเนาะมันไม่เป็นแบบ stack แบบ up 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 มันเป็นแบบไอ้นี่ มันเป็นแบบลูกน้ำมันเป็นแบบคลื่นน้ำต้องพูดถูก เอาง่ายๆคือมึงก็ต้องมาฟาร์มขณะถึงมึงจะรับ quest อื่นได้แล้ว แต่มึงก็ต้องมาฟาร์มไก่กากกากาตรงนี้อยู่ดีเว้ย ถึงมึงจะรับ quest อื่นได้แล้วมึงก็ต้องมาฟาร์มตรงนี้เหมือนเดิม เพราะว่ามึงน่ะไม่แข็งแกร่งไงล่ะจากที่กูลองดูนะ ถ้าจะ รับ quest นะ กูรอ3เสียกูถึงมาตบไอ้ตรงนี้ได้อะไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะโอเค ขอปิดก่อนเนาะแล้วก็อัพไปที่นี้ หรืออาจจะต้องแบบเลือดสักประมาณ270เหรอประมาณนั้นไหมเอาให้มันฮิวทีละ7อ่ะ ให้มันฮิวทีละ7ไม่งั้นมันจะ สู้ยากนิดนึงเนาะตอนแบบโดนมอนลุมประชาทันนะ โอเคเฟิร์บไหนลองดูซิเลือดเราฮิวทีละเท่าไหร่ขอดูก่อน7 8 80ทีละ2โอเคขอบคุณมากครับ เลือดกูฮิวทีละ2สุดยอดจริงๆเปิ๊บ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  damage 40ฮึบ โอ้โหแล้วแบบ mission มัน complete มัน complete แบบ complete ด้วยนะ โอเคอันนี้ก็ฮิวทีละ2เหมือนเดิม มึงจะ2ตลอดก็ไม่ได้นะฮัลโหล ฮัลโหลไอ้มันซองตลอดบ่ได้ ชึบชึบมาตบต่อ กูอยากให้เขาปรับเรื่อง มอนเกาะแรกเนี่ยให้มันแบบกากๆลงนิดนึงเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยดีแล้วแต่ไอ้ตรงนู้นอ่ะขอให้แบบ เลือดน้อยลงนิดนึงเว้ย ไม่งั้นถ้าแบบระบบ quest มันเป็นแบบเนี้ยมันจะลำบากมากนะเว้ย ถ้าระบบ quest เป็นแบบเนี้ยมันจะลำบากต่อการต่อสู้บ้างเลย ฟึบฟึบฟึบไหนดูซิจะไหวหรือเปล่าเอาตอนแรกกะเอาตัวเดียวแม่มากันเป็นขโยงเลย1ตัว2ตัว3ตัว5ตัวโอเคได้อยู่ โอ้ยเฮียแต่เมื่อกี้เกือบแตกแต่ดีนะที่แบบ level up แล้ว heal ให้อ่ะ ขอ up ไปที่เลือดเลยละกันกู up ทีละ3แล้วดีใจจังเลย ฟึบก็น่าจะสู้ได้แล้วมั้งอาจจะสู้ได้นิดนึงแล้วความสามารถขี้เกียจของคนตัดต่อจงมา
キングクリムゾン。
โอเคเราสามารถไปที่สิ่งที่มีชื่อว่า H-Man ซึ่ง H-Man มันจะอยู่ด้านบนเนาะ H-Man นี่ตัวนี้โอเค ฟึบกระดึบกระดึบมากระดึบกระดึบไป ใช่ต่อยไปต่อยโอ้โหโอ้เชี่ยอะไรเนี่ยไอ้เชี่ยตบมึงตบกูเหรอเนี่ย โอ้โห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  จะแตกแล้วจะแตกแล้วอ้าวแล้วยังต้องได้ต้องตีอีกตัวหนึ่ง รอกูแป๊บ ขอฮิวเลือดก่อน ไม่งั้นกูแตก โห H-Man มันมี3ตัวเหรอหรือมันมีแค่2ตัว โหไอ้เหี้ย กูละเหนื่อยจริงๆเลย แล้วแบบมันมาทีเดียวกันตัวสามตัวสองตัวด้วยนะอันนี้ไม่ตัวเดียวตัวเดียวพอตัวเดียวพอ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ มาต่อยกับกู โอ้โหแล้วแม่งแบบ ชืบชืบ ชืบไกลแล้วไกลแล้วแต่ถ้าอ๋อนี่เฮกแมนเหลืออีกตัวด้านล่าง เออ ได้พอดี ผมมีอีกตัวด้านล่าง มีตัวด้านล่าง แต่เราจะเอาไหม เราจะเอาตรงนี้ก่อนไหม เพราะกูดูสภาพกูรู้สึกเหมือนไม่ไหว ฟึบมา ลองดูสักตั้ง ลองดูสักตั้ง แล้วใครมาตั้งโต๊ะไอ้ตรงนี้เนี่ย ฮัลโหล ใครมาตั้งโต๊ะวะเนี่ย แล้วอะไรเอ่ยเขาพิมพ์อะไรกัน อ่านไม่ออก โอเค ขอบคุณมาก Hexman ตัวที่3อยู่ตรงนี้นี่เอง ก็ว่าอยู่หายไปไหน ต่อย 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 โอเค ขึ้นมา รอ Hexman เกิดอีกไม่ต้อง เอา2ตัวเนี้ยลุมเลย ลุมมา ลุมกูเลย ชืบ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  เอาดิ เอาดิ เอ้ยเอ้ย ตัวที่3ไม่ต้อง ตัวที่3อย่ายุ่ง ตัวที่3เอ้ย กูจุก กูจุกแล้วติบ กูจุกแล้วตีอ่ะ ไอ้เหี้ย จุกก็ตี โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวกูขออัพเวลอีกแป๊บนึง ผลเกิดอีกแล้ว ไอ้เหี้ย ผลเกิด กูก็ไม่รู้ผลมันอยู่ตรงไหนเนี่ย มึงผลเกิดตรงไหนวะ กูไม่รู้ มึงมีที่ซื้อผลด้วยก็ดี ผลเกมนี้เกิดเร็วนะ จากที่กูลองเห็นนะ เกิดเร็วๆนะ แต่กูก็ไม่รู้มันอยู่ไหนไง มันมีหลายเกาะเกินไป กูรับไม่ได้ ซึ่งไม่น่าจะใช่เกาะแรกหรอกมั้ง เกาะแรกไม่น่ามีที่สุ่มผล เอ้ย ไม่น่ามีที่ผลเกิด ใช่ไหม กูดูจากสภาพแล้วกูก็น่าจะบอกว่าใช่ เนี่ย มันไม่มีที่สุ่มผลเลยเว้ย เอ้ย ไม่มีที่แบบผลเกิดเลยเว้ย มันจะเป็นผลลูกๆใต้ต้นไม้ ซึ่งเกาะนี้ไม่มีแน่นอน 100% ใช่ไหม ใช่ ไม่เห็นเลยสักลูกเดียวเนี่ยตอนนี้ ชึบชึบเอ๊ะ นี่อะไร อ๋อ ศพ โอเค ขอบคุณมาก ซึ่งเราก็ควรออกเดินทางไหม หรือว่าฟาร์มเวลอีกนิดนึงดี คำตอบ ฟาร์มเวลอีกสักนิดดีกว่า เอาล่ะ หลังจากฟาร์มเสร็จแล้วเราก็ไปเกาะใหม่กันเลยแล้วกันเนาะ ก็ ประมาณนี้พอไหม ก็ไปเกาะเราจากลาเกาะแรกแล้ว ไปสู่เกาะใหม่ที่มีชื่อว่า Forest ก็สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ เดี๋ยวขอลองหาผลอีกสักแป๊บ ถ้ามีก็ปิดเลย เฮ้ ถ้ามีก็เจอคลิปหน้า แต่ถ้าไม่มีก็ไม่รู้สินะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยละกันนะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิป เกมนี้อีกก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยเนาะ แล้วเรามาถูกทางหรือเปล่าวะ แป๊บหนึ่งนะ ถูกแล้วถูกแล้ว อะไรเนี่ย เราก็ตกใจไปได้ คิดว่ามาไม่ถูกอ่ะโถเอ้ย เรานี่แบบ เล่นวันพีซมาตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมจะไม่ถูกใช่ไหม มันต้องถูกอยู่แล้วเว้ย ฉะนั้นไปจอดเรือได้ยังวะ ยังไม่ถึง And Fogo Food Head Spawn มึงอะ spawn บ่อยๆ แต่มึงอะไม่บอกให้พวกกูรู้เลยว่า spawn ตรงไหน spawn ยังไง คือมึงต้องเติมไง มึงต้องเติม กูไม่มีตังค์โอเค เปิดมาก็เจอ Monkey King เลยไม่ใช่ ไหนดูซีเวลขั้นต่ำ40เลยเหรอ ไม่เป็นไร มาหาผลก่อนสักนิดหนึ่ง มาหาผลเล่นก่อน เออ มาหาผลเล่น ด็อกแดกด็อกแดกหาผลก่อน เออ ใช่ใช่ชึบแต่กูเดาว่าเกาะนี้ไม่น่ามีวะใช่ไหม คิดไปเองหรือเกาะนี้ไม่มีวะ ชึบตะบึบตะบึบตะบึบ ฟึบฟึบแมนmission ฟึบไม่มี ถ้าต้นไม้ใหญ่กูขี้เกียจดูแต่ตรงนี้ไม่มี Forest in Legend ไม่น่าใช่สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราต้องการคือโฟโก้เว้ย โฟโก้ เมาโก้ไม่ใช่ เออ มันไม่น่าจะเกิดตรงต้นไม้ใหญ่ๆพวกนี้หรอกมั้ง ถ้าคิดในแบบความเป็นจริงคือมันไม่น่าจะเกิดนะเว้ย มันไม่น่าเกิด แต่ถ้าเป็นต้นไม้เล็กๆง่อยๆแบบนั้นอ่ะ เออ เกิดแน่นอน ฟึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วันนี้ไม่มีเธอแฮ่อะไรเนี่ย มันไม่เกิดตรงเกาะนี้เหรอ แล้วมันจะไปเกิดเกาะไหนอีกวะแรกก็ไม่มีเกาะสองก็บอกเจอ ว้าไม่มีจริงวะ เราจะยอมจำนนหรือไม่ คำตอบ ใช่ กูยอมจำนนละ ก่อนไป กูมาเจอเป็ด นาดนาดไอ้เหี้ย แม่งขายไฮที่อยู่ที่ริมตลิ่งราคา100,000แม่งแพงจังวะเลเวล200ด้วย โอ้โห ไปดีกว่า ไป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 ปิดคลิปปิดคลิปเหอะไอ้เหี้ย